นิทานเรื่องเพื่อนรัก ตอนที่หนึ่ง การผจญภัยในป่าของต้นและตาล ป่าขนาดใหญ่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงตระหง่านที่ล้อมรอบมันเหมือนกับการเข้าไปในโลกแห่งธรรมชาติ ที่ยังไม่ถูกแตะต้องโดยมนุษย์ภายในป่ามีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดบางต้นสูงตระหง่านและหนาแน่น จนทำให้แสงแดดไม่สามารถทะลุผ่านลงมาได้ทั้งหมดบางต้นมีใบเขียวขจีและเขียวชอุ่มแม้กระทั่งกลิ่นของดินและใบไม้ก็หอมสดชื่น แม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่านป่าอย่างสงบมันมีน้ำใสสะอาดที่สะท้อนแสงแดดและท้องฟ้าทำให้เกิดประกายระยิบระยับในน้ำเป็นที่พึ่งพิงของสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ในบริเวณนั้นเสียงของน้ำไหลเป็นเพลงพื้นหลังที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศ ให้กับความสงบเงียบของป่า ภูเขาล้อมรอบป่ามีรูปร่างที่แตกต่างกันไปบางลูกมีหน้าผาที่สูงชันและหยาบกร้านบางลูกมีลักษณะกลมมนและเรียบเนียนภูเขาเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันป่าจากลมและฝนทำให้บรรยากาศของป่ามีความสงบและมีความอบอุ่นในตัวเองเหมือนเป็นสถานที่หลบภัยที่สงบสุขจากโลกภายนอก วันหนึ่งขณะที่ท้องฟ้าสดใส และพระอาทิตย์กำลังขึ้นสูงต้น และตาลตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาผลไม้และของป่ามาทำอาหาร ต้น วันนี้เราไปเก็บผลไม้กันเถอะ ตาลเอ่ยชวน ฉันได้ยินมาว่ามีต้นมะม่วงอยู่ลึกเข้าไปในป่าที่มีผลไม้อร่อยที่สุด ตกลง ตาล ต้นตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ไปกันเถอะเราจะได้มีผลไม้อร่อยๆกลับบ้าน ขณะที่พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่และพงหญ้า ต้นได้ยินเสียงร้องของสัตว์ ตาล เธอได้ยินไหม ต้นถาม ใช่ ต้น ฉันได้ยินเสียงเหมือนลูกสัตว์กำลังร้อง ตาลตอบ เราไปดูหน่อยดีกว่า พวกเขาเดินตามเสียงร้องและพบว่ามีลูกเสือติดอยู่ในกับดัก ตาลรีบเข้าไปดูใกล้ๆ ดูสิต้น มันคงเจ็บมาก เราต้องช่วยมัน ต้นและตาลช่วยเหลือลูกเสือ ใช่ ตาลเราต้องช่วยมัน ต้นตอบ พวกเขาช่วยกันปลดกับดักและอุ้มลูกเสือออกมา ลูกเสือ เจ้าจะปลอดภัยแล้ว ต้นพูดอย่างอ่อนโยน เมื่อลูกเสือได้รับการช่วยเหลือมันก็รีบวิ่งกลับไปหาแม่เสือที่รออยู่ไม่ไกลแม่เสือมองด้วยสายตาที่แสดงถึงความขอบคุณ ต้น เราช่วยชีวิตลูกเสือแล้ว ตาลกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใช่ ตาล ต้นตอบ เราได้ทำความดีในวันนี้แล้ว โปรดติดตามตอนที่สอง